ดีครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมวันนี้ ผมมีเหรียญ ของวัดหนองพงนกจะมานำเสนอ เป็นเหรียญ ทางด้านเมตตา ใช้แล้ว ทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองดี ที่ผมได้มีประสบการณ์ วันนี้ขอ เร็วหน่อยนะครับเพราะว่า ผมบรรยาย ในแต่ละครั้งก็กินเวลานาน วันนี้ผมมีเหรียญเจริญพรสมปรารถนา จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามผม ในช่อง YouTube นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าที่ผมได้มานะครับ ซึ่งเป็น เหรียญที่ค่อนข้างหายากแล้ว ในปัจจุบันนี้ ซึ่ง ผมก็ได้มา แล้วก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ ได้ศึกษาก่อนที่จะ เช่าหาบูชากันนะครับ เหรียญ เจริญพรสมปรารถนานี้พิธีปลุกเสกในวาระเดียวกันกับเหรียญหนุนดวง ใบขี้เหล็กหนุนดวงวัดหนองพงนกครับ สร้างในปี 50 นะครับพิธีจักรพรรดิตาธิราช เป็นเหรียญนั่งพับเพียบพิมพ์รูปไข่ เส้นขอบเหรียญเป็นป้องอ้อยนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับขอบตัดก็จะคมชัด ชัดเจน แล้วก็มีความคมรูปไปแล้ว มีความคมทั่วเหรียญเลยนะครับมี รอยตัดที่สม่ำเสมอ ซึ่ง จะต่อโค้ดที่หูเหรียญเป็นโค้ดยันนะปัตตลอด ที่หูเหรียญ หูเหรียญเป็นลักษณะหูตัน มีลายกระหนกด้านข้าง มีคำว่าเขียนคำว่าเจริญพร บนศีรษะของหลวงปู่ ตัวหนังสือจะ ขยื่นนะครับ เป็นเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เงินนวะ ฝาบาททองแดงจะเป็นเหรียญขยื่น ตรงสระเอนะครับ ตรงสระเอจอจาน จอจานรอเรือ ยอหญิง มันขยื่น เหมือนกับตัวหนังสือซ้อนทับกันนะครับ แต่พื้นเหรียญตึงนะครับมีความคมชัด มีเม็ดในตาหลวงปู่คมชัด ใบหู มีมิติ เป็น ใบหูที่ คมชัด มีร่องลึกรายละเอียด เส้นสายนะครับ มีเส้นสายรายละเอียดนะครับ มีของเก๊นะครับมีของเก๊แล้ว ที่ผมเจอก็คือเนื้อทองฝาบาทที่ว่าทำออกมา จะมี ตรงพื้นคำว่าเจริญพรเป็นเหมือน เม็ดๆนะครับเหมือนเม็ดทราย ซึ่งทำไม่เหมือนนะครับ นี่เป็นเหรียญแท้นะครับ มือของหลวงปู่ ดูแล้วสบายตาเป็นธรรมชาติ มือขวาทับมือซ้าย มีเล็บมือที่นิ้วขวาหัวแม่โป้งนิ้วขวา ชายจีวรหลวงปู่นั่งพับเพียบจะคมชัดขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับ เป็นร่องลึก เป็นร่องลึกตามขอบ ตามชายจีวรนะครับ มีร่องลึกๆตรงนี้นะครับไม่ตื้นเบอร์นะครับไม่ตื้นเบอร์ ไม่ตื้นเบอร์ปากหลวงปู่เอิบอิ่ม และ ตอกโค้ดบาวาโลที่ขวามือนะครับ ของเหรียญ บาวาโล เป็นเส้น เห็นได้ชัดนะครับชัดเจน เส้นคมมาก เส้นคมเป็นธรรมชาติมากนะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นรอย ม้วนๆนะครับ ที่ด้านหลังหูเหรียญของแท้จะเป็นรอยม้วนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นผ่ากลาง ระหว่างเส้นผ่ากลางก็จะมีเส้นวงกลมซ้อน อยู่ในระหว่างเส้น ผ่ากลาง ทั้งด้านในและด้านนอกเหรียญจะต้องเป็นมีเส้น วงกลม เป็นเหมือนเส้นก้างปลาหรือว่าวงกลมซ้อนๆกันอยู่นะครับ เส้นผ่ากลางวิ่ง ตามขอบเหรียญนะครับ วิ่งตามขอบเหรียญ พื้นเหรียญตึง หูเหรียญจะต้อง นูนออกมานิดนึง แล้วแต่น้ำหนักมือนะครับว่าตอกแรงตอก ออกแรงมากออกแรงน้อยเพราะว่าใช้มือคนตอกนะครับ ขอบตัดคมชัดนะครับ คมชัด ตัวยันนี้เป็นยันหน้าปัตตลอด ซึ่งของแท้ เนื้ออัลปาก้านะครับนี่จะเป็นเนื้ออัลปาก้าจะมีรอยขมวด อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเนื้อทองแดงผมจะให้ดู นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดง และก็มีความตึงมีสิวมีผิวที่คม สดใสนะครับเป็นผิวไฟทองแดงผิวไฟ หายากนะครับ เนื้อทองฝาบาทก็หาไม่ค่อยเจอแล้วครับ เห็นไหมครับตรงหูเหรียญนี้จะต้องมีลายขมวดอย่างนี้นะครับทุกเหรียญ จะต้องมีทุกเหรียญ และก็มีเส้นผ่าตรงกลาง ระหว่างเหรียญก็จะมีเส้น ขมวด เส้นก้างปลาอยู่ที่ตามขอบเหรียญนะครับ ผิวทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับจำนวนการสร้างท่าน ไปติดตามตาม คลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับที่ผมได้เกริ่นไป บอกจำนวน แล้วนะครับ ตัวยันหน้าปัตตลอดอยู่ใน ห่วงนะครับ ดูด้วยกล้องนะครับจะมีความคมชัดนะครับมีเป็นตัวยันชัดเจน ตัวหนังสือก็ซ้อนกันเหมือนบล็อกขยื่นนะครับแต่ว่าตัวหนังสือจะคมชัดนูนขึ้นมา มีเม็ดตามีร่องหู ดูเป็นธรรมชาติ พื้นเหรียญตึง ตึงเป็นเส้น รัศมีเหมือน การปิ๊บ ปั๊มนะครับกระแทกลงไปบนพื้นเหรียญแล้วก็กระจายนะครับมีเส้นกระจายเป็นรัศมีออกไป พื้นเหรียญตึงนะครับมือหลวงปู่ ก็เหมือนกับเนื้ออัลปาก้านะครับวางซ้อนกันอย่างเป็นธรรมชาติ ด้านล่างก็เขียนว่าสมปรารถนา เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เด่นด้านเมตตา ด้านหลังเป็นยันนะมหาละรวย เด่นในด้านค้าขายโชคลาภ ดูด้วยตานี้จะเห็นนะครับตรงหัวเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เส้นขอบเหรียญจะต้องมีเส้นวิ่งผ่ากลางเส้นขอบเหรียญรอบเลย ส่วนนี้เป็นเนื้อทองแดงที่ผมเลี่ยมเอาไว้ นี่คือเหรียญแท้ ที่ท่านจะต้องจดจำไว้ให้แม่นนะครับต้องมีลาย ขมวดขดๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเหรียญอัลปาก้า เหมือนกับเหรียญอัลปาก้านะครับเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีลายขดๆขมวดขมวด มีความคมชัด อักขระเลขยันต์มีความคมชัดมาก ทองแดงนี่ผมเลี่ยมใส่กรอบไว้กัน สัมผัสมือนะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าส่วนเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดที่ด้านหลังนะครับ ปวโร โค้ดปวโรที่ด้านหลัง รอยต่อก็จะคมชัดลึกนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อ ทองแดงเนื้อจะอ่อนกว่าอัลปาก้า ส่วนเนื้ออัลปาก้าเนื้อจะมีเป็นโลหะที่แข็ง และมีมูลค่ามากกว่าเนื้อทองแดงและฝาบาทนะครับ ของแท้ดูง่ายครับดูเป็นธรรมชาติ ครับผมมาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่อง เจริญพร สมปรารถนาหลวงปู่แผ้วปวโร วัดหนองพงนก จังหวัดนครปฐมนะครับ ลองศึกษานะครับก่อนตัดสินใจที่จะเช่าหาบูชา ดูแล้วแท้เป็นธรรมชาติ นะครับมาในตลับ แบบนี้นะครับ ครับผม ก็ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ